สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้เนี่ยผมจะมาสอน สองท่าหลักๆที่ผมแนะนำให้ ทั้งพี่น้อง ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะแนะนำเลย ก็ถือว่าเป็น home workout ที่ผมแนะนำมากๆนะเพราะว่ามันสามารถเล่นที่บ้านได้หนึ่งมันประหยัดเวลามันประหยัดเงิน แล้วก็ มันเขาเรียกอะไรนะ เอาโอกาสการบาดเจ็บอะมันค่อนข้างน้อยถ้าเกิดเราเล่นถูกต้องเนาะก็จะมีในส่วนของ pull ก็คือเป็นประเภทดึง จะมีทั้ง pull up คือใช้บาร์เนี่ยก็พอนะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยเล่นแบบ ring ตอนนึงตั้งนาฬิกาไว้ ก็จะมี pull up นี้ แล้วก็จะมี ring ring อันเนี้ยมันก็จะ advance นิดนึงมันก็จะยากขึ้นมาหน่อย นะ ส่วนอันนึงอันนี้ดึงนะ ต่อไปอันนี้ก็ผลักเป็น push อันนี้ dip เดี๋ยวผมทำให้ดูแบบว่า อ่ะให้ดูอย่างเงี้ย อ่ะอันเนี้ยถือว่า dip แล้วก็อีกเวอร์ชันที่ยากขึ้นก็จะเป็นใช้ ring นี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วก็ ว่าทำไมมันถึงมีประโยชน์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเซตแรกดู เดี๋ยวทำอันนี้ pull up แล้วกันเพราะว่าผมเพิ่ง ยังไม่ได้ warm เลยก็เดี๋ยว นี่ใช่แล้วก็ดึง แบบใช้บาร์เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวผมทำแบบเวอร์ชันดึงใช้นี่ให้ดู แป๊บนึง ก็อันนี้ก็เป็น ring นะครับผมก็ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมทำ เขาเรียกนะดึงข้อไม่ใช่ดึงข้อสิแบบใช้แบบว่า ดึงring pull up ให้ดูเนี่ย ฮู้อัลฮัมดุลิลละห์ก็ ประมาณนี้ ที่ผมแนะนำทั้ง ผู้หญิง ผู้ชายเนาะ เพราะว่าอ่ะอย่าพูดในแง่มุมผู้ชายก่อน คือแน่นอนเนาะ แน่นอนเพิ่มความแข็งแรง เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็ มันทำให้เราแข็งแรงขึ้นแล้วก็ มีพละกำลังมากขึ้นนะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ประหยัดมากๆนะสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มพละกำลัง เพิ่มความแข็งแรงโดยรวม แล้วก็เพิ่มเขาเรียกไงความเข้มแข็งทางจิตใจอะไรเงี้ย มันก็เริ่มต้นได้จากไอ้บาร์นี่เนาะ แล้วก็พยายาม push ให้ตัวเองแบบว่า หนักเท่าที่แบบว่าจะเป็นไปได้อะไรเงี้ย ก็พยายาม balance แล้วกันวันไหน แบบว่า วันไหนพักผ่อน วันไหนสามารถฟิตได้อะไรเงี้ย ส่วน พี่น้องที่เป็นผู้หญิงเนาะก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน ก็ไม่จำเป็นต้องยากแบบขนาดนี้ก็ได้ แต่ก็สามารถแบบ อะไรอะคือมันช่วยในเรื่องของ เพิ่มสัดส่วนกระชับให้มันแบบ มีเขาเรียกไง มีความ กระชับมากขึ้น มันไม่แบบแค่แบบว่า กล้ามเนื้อแล้วก็แบบว่ามีไขมันบริเวณแขนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะกระชับมากขึ้น แล้วก็มีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยสำหรับผู้หญิงด้วย เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีให้แบบว่า เล่นแบบง่ายลงสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มต้นเนาะ ก็ เดี๋ยวเอา push อันนี้แล้วกัน คือเนี้ยคือที่ผมทำสองอันมันอาจจะยากไปใช่ไหม ก็ แล้วก็มีวิธีทำให้มันง่ายลงนะครับ ก็อย่างเช่น จากตอนที่ผมแบบขึ้นลงอย่างนี้ใช่ไหม มันยากไปถูกไหม ก็ ทำเป็นกระโดดขึ้นฟึบค้างอย่างนี้เขาจะเรียกว่า negative แล้วก็ค่อยๆปล่อยลงทีละนิดทีละนิดทีละนิด แล้วก็ยืนขึ้นใหม่ถือว่าเป็นหนึ่ง แล้วก็เอาใหม่ ค้างอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ค่อยๆปล่อยลง จะไม่ต้องลงสุดก็ได้อาจจะแบบขึ้นแบบลงนิดหน่อยแล้วก็อ่ะพอ นั่นก็สามแล้วก็ค่อยๆลงนิดหน่อย แล้วก็พอแล้วก็สี่ทำไปสัก12 เอา อารมณ์ประมาณสัก8 ถึง 12 ครั้งเอ้ยไม่ใช่5 ถึง 12 ครั้ง แต่ถ้าเกิดไอ้ลงนี่มันยากอีกก็ อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ค้างเนี่ยไปเรื่อยๆ นะ แล้วก็ลองจดเวลาที่แบบว่าตัวเองสามารถ โฮไหว นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบ dip เนาะ แล้วก็แบบ pull ตอนแรก ดึงมันยากใช่ไหม ก็ ให้เป็นแบบว่า แบบแทนที่เราจะดึงขึ้นอ่ะเราก็ค้าง นะอย่างเช่นอย่างนี้ นี่ ค้างไว้อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวเองจะไม่ไหว แล้วก็จับเวลาด้วยแล้วก็ลง แต่ถ้าเกิดอันนี้ง่ายไปก็ กระโดดขึ้นแล้วก็โฮ อย่างนี้ ขึ้นอย่างนี้ใช่ แล้วก็ค่อยๆปล่อยลง ปล่อยลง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  แล้วก็ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นท่าที่แนะนำเนาะผู้ชายก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อเพิ่มความแข็งแรง มีกำลังช่วยภรรยายกของ นะเป็นที่พึ่ง ยกถือของหนักๆอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าไอ้พวกของเนี้ยมันช่วยในเรื่องของคอเขาเรียกนะ forearm แล้วก็ข้อต่อบาบาบา ส่วนผู้หญิงนะครับก็ firm แล้วก็กล้ามเนื้อกระชับ จะได้ไม่ต้องแบบแขนเหลวๆนะฮะก็ นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ทัวร์ออกกำลังกายนะครับ ใคร เขาเรียกมองว่าเป็นประโยชน์ก็ แนะก็กดไลค์กดแชร์ นะครับผมแล้วก็มีอะไรก็แนะนำได้นะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่มเติม บาร์ไม่ใช่ดัมเบล นะก็ยก แล้วแต่คนจะเล่นนะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ ผมไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ก็ วันนี้ผมก็มีสอนพิเศษสอนภาษาอังกฤษกับน้อง แล้วก็ มีคุยเขาเรียกไงผมมีแผนอยากจะทำเขาเรียกอะไรนะอสังหาด้วย ก็ ตอนนี้มีคนแบบ สนใจให้ผมแบบ โปรโมทที่เช่าละเหลือแค่ทำ marketing เนาะแล้วก็ มีทำ thesis อะไรประมาณนี้ครับ <coughs> หายใจไม่สะดวกเลยมาอัพด้วย ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์